ว่าครับ
เอ๊ะเรื่องเมื่อวันก่อนเรื่องซาเวจค่ะพอดีเจอคุณหมอแล้วก็เลยจะให้คุณหมอเล่า
ฮะ
ทีเดียวทั้งสองฝ่าย
หมอ หมอคนไหนครับ
นี่ คุณหมอ คุณโคอีคะมารบกวนมาฟังกัน คุณหมอลองเล่าเหตุการณ์วันนั้นหน่อยได้ไหม
ตั้งแต่ต้นเลยนะตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลเลยนะ ก็ผมก็ยืนหน้าโรงพยาบาลปกติแหละแล้วเขาก็ ให้ผมไปส่ง ผู้หญิงอะนะที่ซาเวตอะ ผมก็ขึ้นรถปกติแหล้วครับแล้วก็ไปส่งเขา ก็ทีแรกอะเหมือนจะมีรถตามไปสองคันแต่ก็ไม่ตามไปผมก็ขับไปส่งที่กาลาคาสิโนปกติแหละครับ แล้วเขาก็เบิกรถไปแล้วก็ออกไปปกติแต่ก็ไม่มีใครตามไปท
โธ่เอเยอะจัดไอ้เหี้ย มันเยอะจังีวะ
แรกเหมือนมีคนจะตามแต่ก็ไม่ได้ตามไปนะ ก็เหตุการณ์ก็จะประมาณนี้ที่ผมไปส่งเขาแล้วก็ผมก็กลับมาอยู่หน้าโรงพยาบาลเหมือนเดิม
อะไรนะครับ
เรื่องอะไรเนี่ยผู้หญิงซาเวตอะครับเห็น หมอ ในวินบอกว่าทีซีถามหาผมผมก็เลยมาติดต่อเรื่องนี้
อ๋อใช่ครับใช่ใช่แต่ว่าตอนนี้คุณไปส่งกระดาษหน่อยนะ
กาลาคาสิโนครับ
แต่เพื่อนผมที่อยู่คาสิโนไม่เห็นนะดิ
ผมไปส่งไม่มีใครนะ
อ่าตอนนี้เพื่อนตอนคือบอกอย่างนี้ก่อนครับหมอคือมันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นนี่ครับก่อนที่หมอจะไปส่งผู้หญิงอีก
ผมก็ไปส่งปกติเลย อ๋อครับ
คือมันไปแล้วคันหนึ่งครับคาสิโนอะ แล้วก็แยกไปกาลาการคันหนึ่งก็คือทั้งหมดตอนนั้นมันไปออกไปสองคันครับไอ้มันจะมีสองคันอ่ะ เอาง่ายๆคือมีรถมีสามคัน คันหนึ่งแยกไปกาลาดกลางนี่ตัดออกไปเลย อีกสองคันอ่ะไปคาสิโนครับคือคันที่สองก็คือรถหมอ
ใช่ของผมก็คือผู้หญิงเขาไปคนเดียว
อ่าแล้วทีเนี้ยคันแรกอ่ะคือผู้ชายครับแต่ว่า น้องผมก็ไปคาสิโนเหมือนกันแล้วก็อยู่ก่อนที่หมอจะเอาคนนี้ไปส่งด้วย คืออยู่แบบสักพักเลยครับจนแบบ ไอ้โชคอะครับมันต้องกลับมาโรงพยาบาลอะเพราะว่าเพื่อนผมบอกว่ามีผู้หญิงอยู่โรงพยาบาลคนนึง
ครับ อ่าฮะ
อ่าโชคก็กลับมาครับ แล้วทีนี้โชคกลับมาแบบคือไม่ถึงโรงพยาบาลครับถึงแค่ตรงโค้งร้านซ่อมรถอู่ลุงไก่เก่าอะ
ครับผม
ใช่ครับแล้วแค่ตรงนั้นปุ๊บแล้วหมอขับรถสวนไปน้องผมก็ขับตามไปก็ไม่เจออยู่ดี
เออผมก็ขับไปส่งปกติเลยครับไม่ได้พาไปทางไหนเลย
ใช่ครับอ่ะอันนี้ผมเข้าใจในมุมหมอแต่ว่าคือผมจะเล่าในสิ่งที่ผมเจอกันไง
ครับผม โอเคครับ
มันก็แค่นั้นเลยครับไม่มีอะไรเลย
ครับ
ก็คือ ตอนที่คุณหมอ
โชคมัน โชคมันก็ขับรถอะครับผมว่าถ้าจะบอกว่าเขาไม่ได้ดูหรือว่าอะไรเงี้ยคือโชคมันขับรถอยู่มันไม่น่าจะเหม่อมั้ง
แจ็คกี้ก้าวฮัฟฟับแจ็คกี้ก้าวฮัฟฟับ
อันนั้นผมก็เข้าใจมุมนั้นเหมือนกันแต่ตอนผมไปส่งคนนั้นอ่ะคือไม่มีใครตามไป แล้วก็
อืมอืม
ในตลาดก็มี ประชาชนขายของปกติครับร้านกาแฟก็มีตรงนั้น
อืม เนี่ยครับผมก็เล่าในส่วนของผมไป
ใช่ครับของผมก็จะประมาณนี้แหละครับ
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะหายไปไหนแต่ว่าถ้าหมอบอกว่าอยู่คาสิโนถ้าอยู่คาสิโนจริงคือพวกผมอะอยู่กันสองคนครับมือปืนคนหนึ่งแล้วก็ไม้คนหนึ่ง ซึ่งมันต้องมีสักคนที่เห็นแหละเพราะเขาเพิ่งเอาไอ้นั่นกลับคุกไปอะแล้วเขาไม่ได้กลับมาเลยทันทีไงเขาเฝ้าอยู่อะเพราะว่ามีคนบอกในวอว่ามันยังมีคนไปคนหนึ่ง
ครับ แต่ ผมไปส่งเขาก็เบิกรถขับออกไปปกตินะ
ใช่ครับใช่ใช่อันนี้เข้าใจครับแต่ผมแค่บอกในสิ่งที่ผมนี่ไงนี่น้องผมบอกมาอีกทีหนึ่ง
ใช่ ครับ ครับผม
ก็วันนี้ที่เรียกมาก็คืออยากให้ฟังจากหมอทั้งสองฝ่าย เท่านั้นแหละค่ะ
ครับ
ก็ ส่วน อันนี้ก็คือมันไม่ตรงกันถูกไหมแต่ก็จากปากพยานเอาเป็นว่า เดี๋ยวจะ รอเดี๋ยวจะ รอพี่แดนมาแล้วจะแจ้งอีกทีนะคะแต่ขอโทษที่ทำให้เสียเวลาแต่ว่าอยากได้ยินจากปากหมอทั้งสองฝ่ายเองอะ
ครับ
เออครับแล้วเรื่องนี้ไม่เรื่องนี้ก็ไว้ก่อนนะครับรอแดนนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่เมื่อวานเนี่ยคือแก๊งเข้ามาตีใน TC ได้นี่คืออะไรครับ
อันนี้คือได้ทำการคุยกับพี่แดนแล้วค่ะเพราะเบื้องต้น อืมนี่ได้แจ้งทางอีกฝ่ายแล้วว่ามันตีกับบัมในนี้ไม่ได้แต่เขาเลือกที่จะตีก็เลยถามพี่แดนว่าจะเอายังไง
อ่าแล้วผมก็ต้องคือของในตัวผมคุณรู้ป่ะครับว่ามันเท่าไหร่อะคุณก็ไม่รู้ถูกไหม
ก็
แต่ว่าผมเข้ามาใน TC ผมคิดว่า TC จะคุ้มกันได้ไง แต่ว่าอ้าวก็ยืนเฉยกันเลย
ต้องบอกตามนี้ก่อนค่ะว่า เดี๋ยว เบื้องต้นจะอะไรยังไงเดี๋ยวจะ แจ้งอีกทีแต่ว่าจากที่คุยกันเมื่อวานก็คือเดี๋ยวจะมีกฎเพิ่มเข้ามาค่ะ
คือ TC มันก็ต้องมีกฎนี้อยู่แล้วป่ะครับ
คือต้อง
อันนี้คือมันเป็นกฎพื้นฐานของ TC เลยนะ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันจะมีกรณีที่แบบ
ผมทำคนอื่นไม่ได้แต่คนอื่นทำผมได้เหรอ หรือว่าอะไรครับ
คือในเขต TC ไม่สามารถตีหรือบัมได้ส่วนเรื่องผลกระทบที่เขาจะโดนอะไรไหมหรือยังไง อันนี้ต้องรอพี่แดนเคลียร์ค่ะเพราะเรื่องกฎพี่แดนเป็นคนตั้ง อย่างนี้
ก็เคสแรกเหรอครับมันก็ไม่ใช่เคสแรกนะ
ไม่ใช่เคส คือมันมีกรณีอย่างนี้ค่ะคือเมื่อวานอะพอแจ้งไปว่า เออมันบัมไม่ได้มันตีกันไม่ได้เขาบอกว่า ต่อเนื่องอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เอาแล้ว TC ฟังเขาทำไมครับอันนี้พื้นที่ของคุณเองนะนี่
คือไม่ใช่ค่ะคืออย่างนี้ก่อนว่า จากเหตุการณ์ทั้งหมดได้แจ้งกับพี่แดนแล้วส่วนอะไรยังไงเดี๋ยวพี่แดนจะบอกอีกทีนึงน่ะตอนนี้ก็รอพี่แดนมาเคลียร์น่ะ
อันนี้ผมไปได้เลยว่าครับ เดี๋ยวถ้าเขามายังไงก็ติดต่อไปอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะอยู่รอ
ต้องรอกี่โมงครับ
ไม่รอนี่
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมหมายถึงไอ้เค
รอพี่แดนนี่อ๋อ
สตรง TC เนี่ยเพราะว่ามันลุมผมทุกแก๊งเลยนะสี่แก๊งเมื่อวานอะก็คือทุกแก๊งอะแม่งชนผมหมดอะ
คือถ้าเกิดได้เรื่องอะไรยังไงเดี๋ยวจะ ขอให้พี่แดนติดต่อส่วนตัวไปก็ได้ค่ะ เออเพราะว่าเรื่องกฎแจ้งก่อนว่าไม่สามารถยุ่งอะไรได้นอกจากต้องรอหัวหน้าเคลียร์ค่ะเรื่องกฎนะ
มันเกิดบ่อยใช่ไหมครับถ้าคุณจะพูดอย่างนี้
หืมไม่ใช่เกิดบอยเคสมาเคสไง บางอย่างเรื่องการตัดสินใจเราก็ไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจณตรงนั้นเลยนะ
ดูแบบแปลกๆดีครับ
ก็คือเราบอกก็อย่างที่เมื่อวานก็คือเบื้องต้นก็คือจะแจ้งว่า คือTC อ่ะ จะตั้งกฎใหม่เป็นประมาณว่าเข้ามาปุ๊บถ้าตีกันก็จะเตือนแล้วถ้าเกิดไม่ออกก็จะ ยิงอะไรประมาณนี้ค่ะ
เมื่อวานผมอยู่ตรงนี้กี่นาทีครับ นานไหม
ก็คุณขับก็ขับวนไปเรื่อยๆก็
ใช่ครับผมก็เข้าออกเข้าออกไงก็ทำเหมือนที่ตอนที่คุณทำกับผมอะ ที่คุณให้แก๊งทำกับผมแบบเนี้ย แต่มันพอเป็นผมคุณก็ยิงเลยไงแต่ว่าพอเป็นคนอื่นคุณก็ไม่ได้ยิง ก็รู้สึกดีดีครับที่ได้ตอบได้คำตอบอย่างนี้ก็รู้สึกดีรู้สึกดีมากเลย
ก็ ขอก็ต้องขอโทษด้วยค่ะถ้าเกิดทำให้รู้สึกเสียความรู้สึก
แล้วผมจะ กลับเข้ามาใน TC ทำไมครับถ้างั้นนะถ้าคุณดูแลแค่เรื่องแค่นี้ไม่ได้อะเรื่องง่ายๆคุณยังทำกันไม่ได้เลยอะ
นะ ใจเย็นก่อนนะ
แล้วคุณจะมาดูแลพวกชีวิตพวกประชาชนหรือว่าแก๊งเนี่ยนะ มันเรื่องที่มันควรเป็นแบบ basic ด้วยซ้ำอะครับ ทำไมต้องเป็นผมที่เป็น case study เหรอครับผมไม่เข้าใจ ในเมื่อคุณก็บอกว่ามันเกิดมาหลายครั้งแล้วแต่ว่าคุณก็ไม่ได้ตั้งกฎกันนี่ผิดที่ผมปะ ถ้าเป็นแก๊งอื่นที่โดนเขาไม่ได้มีกระบอกเสียงที่ใหญ่นะครับ นี่ขนาดเป็นพวกผมกูยังทำกันแบบนี้เลยอะแล้วคิดถึงแก๊งอื่นในเมืองที่แม่งไม่มีกระบอกเสียงดิ
เข้าใจค่ะว่า มันอาจจะมองได้ในมุมนั้น อันนี้ก็ยอมรับว่า อาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ข้อผิดพลาดตรงนี้ที่แบบไม่มีชัดเจน
อยู่กันแบบหลายเดือนแล้วนะครับ TC เนี่ยผมว่ากฎแค่นี้คือมันต้องทำอะไรได้บ้างแล้วหรือเปล่า ไม่งั้นก็ทำกันเรื่อยๆอ่ะมันก็บัมกันไปเรื่อยๆอ่ะ มีวันไหนบ้างไหมครับที่จะมีพวกคุณเนี่ยตัดสินใจกันเองโดยที่ไม่ต้องรอแดนนี่เนี่ยมีไหมครับมีวันนั้นไหม และผมจะบอกว่าแดนนี่ก็ไม่ได้ตัดสินใจดีไปซะทุกเรื่อง ทำไมคุณไม่ลอง อัปเกรดตัวเองกันขึ้นมาบ้างอะครับจะได้ไม่ต้องรอคนนู้นคนนี้อะ แดนนี่เขาไม่ใช่พระเจ้าของชีวิตคุณนะเว้ย
คือเรื่องกฎเนี่ย มันตัดสินใจเองไม่ได้ค่ะ ส่วน มันต้องให้หัวหลายๆคนคอย
ไม่ใช่ครับผมไม่ได้หมายถึงเรื่องกฎครับไม่ผมไม่ได้จะบอกให้คุณเขียนกฎนะแต่เรื่องนี้มันคือเรื่อง
คุยกันน่ะ อือฮึ
basic ที่มันไม่จำเป็นต้องมีกฎอะคือ TC มันก็คือ TC อะมันคือ The Continental อะ คือทุกคนแม่งก็รู้กันอยู่แล้วว่าถ้าทำร้ายกันใน TC มันจะโดนอะไรอะแต่ว่ามันก็ไม่โดนอะแล้วมันจะมีความมั่นคงใน องค์กรคุณได้ไงอะผมจะเชื่อใจว่าคุณได้ไงอะ
อีกสักครู่
ผมต้องเอาคน 40 คนเนี่ย
ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน
เอาคน40 คนมานั่งแบบ
ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
ให้พวกคุณดูแลแต่ว่าพวกคุณก็ดูแลไม่ได้เนี่ยนะ
โอเคค่ะ อันนี้คือเดี๋ยวจะ คุยกันว่าจะเอายังไงต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ อันนี้คือ ณ เรื่องเมื่อคืนเดี๋ยวจะ ถ้าออกเป็นรูปเป็นร่างแล้วเดี๋ยวจะประกาศออกไปค่ะ อือฮึ คือเข้าใจว่าอยากให้ ตัดสินใจเองอะไรเอง ส่วนเรื่อง ถ้าเกิดว่า มันเป็นความผิดพลาดเกิดขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวจะ คุยค่ะว่าจะเอายังไงต่อ
โอ้ยถ้าคุณสนใจจริงมันเคลียร์ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับคุณไม่สนใจกันเลยนี่หว่าคุณก็เลยมาเคลียร์วันนี้ไงเพราะว่าแดนนี่ก็อยู่นะเมื่อวานอะถูกไหม
ก็ ก็อยู่
คุณไม่ได้สนใจคุณก็ไม่จำเป็นต้องพูดว่าคุณสนใจก็ได้ครับเพราะมันไม่ใช่เรื่องที่มันคุณเดือดร้อนไงต้องรอคุณเดือดร้อนก่อนอะคุณถึงจะรู้สึก คุณเข้ามาคุณเป็นTCกันผมก็มั่นใจนะว่าคุณไงระดับหนึ่งละ แต่พอเหตุการณ์เล็กๆแค่นี้คุณยังตัดสินใจกันไม่ได้เลยอะผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ้ย คุณตอนคุณสอบเข้ามาเป็นTCนี่คุณสอบเหมือนคุณมาเป็นบัญชีเหรอ คือไม่ต้องตัดสินใจอะไรก็คือเราทำหน้าที่อย่างเดียว คุณเป็นคนผู้มีอำนาจนะเว้ยในเมืองอะ ผมก็อยากเห็นวิธีอยากเห็นกระบวนการขั้นตอนของการรับสมัครของTCเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับการสมัคร
อืม
มียัดใต้โต๊ะปะเนี่ย ผมต้องเอาคนในแก๊งผม40คนมาฝากชีวิตไว้กับคุณในขณะที่คุณทำงานกันไม่เป็นเนี่ยนะ
โอเคค่ะก็ มีเท่า มีเท่านี้ใช่ไหม
มันมีอะไรมากกว่านี้ครับ
ก็อย่างที่บอกไปค่ะเรื่องบทลงโทษหรืออะไร ใดๆตามๆณตอนนี้ ยังบอกไม่ได้ค่ะ
เอางี้เอางี้ครับเอางี้สมมตินะผมสมมุติเลยผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าสมมติแดนนี่ให้อำนาจคุณตัดสินใจเรื่องนี้เต็ม100%เนี่ยคุณจะตัดสินใจยังไงผมขอฟังหน่อย
ก็ ในมุมของเราเหรอ ก็จะลงก็อาจจะมีบทลงโทษ ในส่วนของ TC ที่อยู่ตรงนั้น เพราะว่าจริงอยู่ที่ว่าเตือนไปแล้วแต่ก็ไม่ได้มีการยิงกันเกิดขึ้น
ใช่ครับผมมันไม่ได้บัมเขาเลยผมไม่ได้ทำอะไรเขาด้วยผมคือผมขับไปขับมาอยู่ใน TC วนไปวนมา ผมก็รอดู TC ว่า TC ทำไงก็ไม่ทำอะไรจริงๆอ่ะ ผมก็ว่า TC เป็นที่ปลอดภัยนะครับแต่ว่าหลังจากนี้ผมว่ามันน่าจะไม่ปลอดภัยแล้วแหละ น่าจะไม่ปลอดภัยสำหรับแก๊งผมแล้ว
ก็ทำก็อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะว่า เตือนไปแล้วแต่ไม่ยิงก็ต้องมีบทลงโทษค่ะ
ดีคะ พึ่งมา
โอเค เอาเต็มที่ครับทำอะไรทำเลย